สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้เรามาเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลังเกี่ยวกับหัวข้อ พระเจ้าเป็นเพียงความคิดในมิติที่สาม เราทุกคนอาจจะเป็นนักฟัง นักจำ นักคิดกันมาเยอะแยะ และเราก็เฝ้าวิงวอนว่า พุทธะอยู่ตรงไหน พระเจ้าอยู่ตรงไหน เมื่อไหร่จะปรากฏขึ้นกับเรา เมื่อไหร่เราจะได้พบพระเจ้า จากความคิด ความจำ และก็การอ่านตำรับตำราเพียงเปลือกนอก วันนี้เรามาฟังหัวข้อ อันทรงพลังนี้กันดีกว่าค่ะ ความคิดได้สร้างประสบการณ์สามมิติบนโลก ตั้งแต่ก่อตั้งสกุลเงินของการสร้างสามมิติคือความคิด การคิดตรรกะ ทฤษฎี สติปัญญา ปรัชญา การหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง การประเมิน การให้เหตุผล การคิดและการตัดสิน ล้วนเป็นผลผลิตจากความคิด ความคิดเป็นช่องสำหรับทุกสิ่งที่ประกอบด้วยความเป็นจริงสามมิติ พระพุทธเจ้า พระนิพพาน สติ ปัญญา บุญกุศล บุญบาป กรรม ต่างๆ เป็นวิธีการคิดในมิติที่สาม ซึ่งพระเจ้าและสิ่งอื่นๆไม่ได้อยู่ในมิติสาม นั่นก็คืออยู่ในมิติจากการฝึกฝนและเข้าถึง ตอนนี้ได้รับการพิสูจน์โดยปราศจากข้อสงสัยแล้วว่า สสารเป็นพื้นที่ว่างเปล่าและไม่มีจริง สสารเกิดขึ้นจากแสง ซึ่งเป็นความถี่ที่เราสอดประสาทกัน เพื่อทำให้สิ่งที่เราเชื่อว่ามีอยู่จริงเป็นจริง หากสิ่งที่เราสัมผัสได้ กลิ่นรสและมองเห็นมีอยู่จริง ของจริงก็เป็นเพียงสัญญาณไฟฟ้าที่สมองของเราตีความ ทีนี้มาเจาะลึกกันว่าแสงนี้คืออะไร และเหตุใดเราจึงประสานกับความเป็นจริงของแมทริกซ์ที่ตั้งโปรแกรมไว้ ความเป็นจริงนี้ยังคงรักษาไว้โดยจิตไร้สำนึกร่วม ที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันผ่านความคิดต่อเนื่องของพวกเขา ซึ่งสามารถเปรียบได้กับรหัสที่ตั้งโปรแกรมโลก ที่เราประสบและอาศัยอยู่โดยสอดคล้องกัน คำถามสำคัญคือ เรามีส่วนรับผิดชอบต่อความคิดเหล่านี้หรือไม่ หรือเราถูกหลอก ให้คิดว่าเป็นพระเจ้าเทียมเท็จ โดยที่เราไม่มีความรู้มาก่อน รูปแบบความคิดจำนวนมาก สร้างภาพลวงตาและการหลอกลวงผ่านเรามากยิ่งขึ้น ภายในความเป็นจริงสามมิติที่มีต้นกำเนิดมาจากความคิด เราคงเห็นแล้วว่า เมื่อเราเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นความคิดของเรา เราก็เริ่มเรียกใช้อัลกอริทึม ลูซิฟิเลียนอีเกกอด้วยความตั้งใจของเราเอง ความคิดที่เคลื่อนไหวก็เหมือนกับพลังงานที่เคลื่อนไหว ความคิดทั้งหมดถูกปลูกฝังโดยการเคลื่อนไหวตลอดกาลที่เริ่มเล่นตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความเป็นจริงที่เสกขึ้นนี้ เราได้ยินว่าพลังงานไม่มีวันตาย มีแต่จะคงอยู่และเปลี่ยนรูปเท่านั้น พลังงานไม่มีวันตายเมื่อความคิดไม่เคยตาย และเมื่อความคิดหยุดลง ซึ่งจะเกิดขึ้นในไม่ช้า แสงและการสั่นสะเทือนที่ปล่อยออกมาจากสิ่งที่สร้างการดำรงอยู่ในมิติที่สามจะจางหายไปในห้วงลึก ความคิดคือคำพูด คำคือเสียง เสียงสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนคือพลังงาน พลังงานเรืองแสง การเรืองแสงคือไลท์ ดังนั้นความคิดจึงเบา ไม่ได้ยินเสียง การดำรงอยู่ของเราถูกกำหนดโดยความคิด คำพูด การสั่นสะเทือน แสง และขับเคลื่อนโดยพลังงานที่ไหลอย่างต่อเนื่องนี้ หรือเราจะพูดว่าเราคิดมากเกินไป คิดถึงพระเจ้าเยอะเกินไป คิดถึงพุทธะเยอะเกินไป คิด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 ว่าจะไปเจอที่ตรงไหน อันที่จริงไม่มีในมิติที่สาม ไม่มีในมิติในกระดาษหรือคำบอกคำเล่าการพูดถึง ทุกสิ่งที่เราเห็นเกิดจากความคิด ธรรมชาติของแสงคือการทำลาย กระบวนการคิดที่เรียกว่าการคิดนี้ได้สร้างอาณาจักรสามมิติที่เสียหาย ในปฐมกาลลูซิเฟอเรียนถูกเรียกว่าผู้นำแสงหรือผู้ถือแสง ในเบื้องต้นพวกเราทุกคนมีแสงสว่าง และที่เหลือคือการแสดงแสงที่สามมิติตลอดกาลอย่างที่เราทราบกัน นั่นก็คือวิญญาณของเราอยู่ในมิติที่ห้า หก เจ็ด แปด ขึ้นไป แต่ร่างกายของเราอยู่ในมิติที่สาม เมื่อวิญญาณอยู่ในร่างกายนี้ เรารับฟังความเชื่อความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ เราก็เข้าใจว่ามันมีอยู่ในหน้าหนังสือเหล่านั้นหรือตามการบอกกล่าวอันที่จริง มันมีอยู่ในมิติที่สูงขึ้นนั่นก็คือภาคของการปฏิบัติ ด้วยแสงสว่างนี้อันที่จริง เราทุกคนคือดวงอาทิตย์ที่พ่นความเป็นจริงให้ดำรงอยู่ด้วยพลังของเราที่ถูกแย่งชิงโดยความคิดแบบมหากาพย์ของลูซิเฟอเรียน ซึ่งเป็นรูปแบบความคิดซึ่งมีอยู่ในความคิดของเรา เรากำลังใช้แสงนี้โดยไม่รู้ตัว ซึ่งสร้างขึ้นบนระนาบนี้สำหรับวาระการประชุมที่ฝังอยู่ในปริซึมคริสตัลเหลวของเราในสมองของเราทุกวัน เราปลูกฝังความเชื่อว่าทำอย่างนี้จะบาป ทำอย่างนี้บาป ทำอย่างนี้บาป ทำอย่างนั้นไม่ได้นะบาป บาป บาป เราถูกฝังความเชื่อเหล่านี้ในสมองของเรา เรากำลังรักษาระนาบนี้ให้คงอยู่จริงๆ โดยไม่เรียกคืนสถานะนิรันดร์ของเราที่ไม่มีสิ่งใดเหนือความคิด ดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ นั่นก็คือเรียกคืนสติ จำไว้เสมอว่าไม่มีความคิดใดที่เราเคยรับผิดชอบในการคิด ความนึกคิดเกิดขึ้นเฉพาะภายนอกสภาวะรู้ทั้งหมดเท่านั้น ภายในของสภาวะอวิชชา เราคือทุกสิ่งทุกอย่าง ความรู้และปัญญาอันบริสุทธิ์ ความคิดเป็นเพียงอวิชชา ผลของการไม่รู้โดยปรุงแต่ง เราถูกหลอกให้เชื่อว่าเราเป็นนักคิด โดยคิดว่าตัวเองอยู่ในกรอบ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะคิดนอกกรอบ เมื่อคิดนอกกรอบในตอนแรก อาจเป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าความคิดไม่ใช่ผลผลิตจากการสร้างสรรค์ของเรา และไม่เคยเกิดขึ้นจากตัวเรา ทุกสิ่งในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นจากความคิดสามารถเป็นเท็จและโกหกได้ เนื่องจากความคิดเป็นต้นกำเนิดของประสบการณ์มิติที่สาม ซึ่งไม่มีจริง ดังนั้นจากจุดเริ่มต้นนั้น ความคิดทั้งหมดยังคงดำเนินต่อไป หลังจากนั้นเพียงให้บริการความคิดแบบลูซิเฟอเรียนที่ต้องการความคิดเพื่อสร้างเมทริกซ์ให้เป็นจริง ความคิดใดๆก็ตามที่จะทำเพื่อกลุ่มลูซิเฟอเรียนโกอิกอที่ต้องการเพียงแค่รักษาภาพลวงตาให้มีชีวิตอยู่ด้วยความคิดร่วมกันของเรา นั่นเป็นเหตุผลที่ความคิดของเราได้รับการชี้นำและกำหนดโดยอุตสาหกรรมอิลูมินาติ พวกเขาควบคุมเราและพลังอันเหลือเชื่อของเราเพื่อสร้างโลกที่พวกเขาต้องการไม่ใช่เรา เช่น ต้องอยู่ในการปฏิบัติแบบนี้ ต้องฝึกแนวนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ นอกเหนือจากนั้นคือ ไม่ใช่ ผิดทาง คุณลองคิดดูว่าในระหว่างการฝึกฝน สิ่งใดที่เรานึกออกก็สามารถดำรงอยู่ได้ในทันที เพื่อให้ความคิดนั้นเกิดขึ้นจริง สิ่งที่ต้องการก็คือการบูชาและการตรวจสอบพลังงานจากแบตเตอรี่ที่มากขึ้น เช่น คน เห็นได้ชัดเจนว่ารูปแบบความคิดบางอย่างต้องการพลังงานมากกว่ารูปแบบอื่นๆ เพื่อให้บรรลุผล เช่น วาระของความเข้าใจระดับจิตวิญญาณ จากไม่มีอะไรเป็นบางสิ่งบางอย่าง สถานะสวรรค์ดั้งเดิมของเราที่มีอยู่ และความสงบสุขเรียกว่าความว่างเปล่า ซึ่งเป็นภาวะของจิตสำนึกเหนือกาลเวลาและอวกาศ ซึ่งไม่รวมถึงความผูกพันทางอารมณ์กับสิ่งสามมิติ อย่าสับสนสิ่งใดกับความมืด เพราะไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีความมืดหรือความสว่าง มันไม่มีอะไรเลย ความมืดและแสงสว่างเป็นเพียงผลผลิตของคุกสามมิติจากตาของเราที่เห็น ตาของเราเห็นแสงว่านี่คือกลางวัน นี่คือกลางคืน แต่คุณมั่นใจเหรือว่าจิตคุณรู้จัก จิตของเราไม่มีกลางวัน และก็กลางคืน ไม่มีสีใดๆ แต่มิติที่สามกำลังเลือกความเชื่อ ความคิด แนวการฝึกฝน สร้างสี สร้างแสงเพื่อหลอกให้กับเราหลงทาง ตรรกะไม่สามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้อย่างแท้จริง เนื่องจากความคิดใดๆก็ตามเป็นการปฏิเสธความเป็นจริงโดยอัตโนมัติ สัญญาเท่านั้นที่รู้ถึงความรู้สึก รู้ที่นิ่งอยู่ในความว่างเปล่า สถานะความว่างเปล่านี้เป็นสิ่งที่เราเป็นมาก่อนรูปแบบความคิดของกลุ่มมวลชน ทุกวันนี้เราไม่ถูกให้ฝึกไปถึงความว่างเปล่า และเราถูกสร้างบางสิ่งจากความคิด ความเชื่อ และแนวการปฏิบัตินั้นๆ จิตวิญญาณเป็นเพียงสิ่งที่แนบมากับประสบการณ์สามมิติที่ไม่เหมือนใครของเรา ความพิเศษที่เราสัมผัสได้บนร่างกายนี้ และที่เราตรึงไว้กับจิตวิญญาณของเราเป็นเพียงภาพลวงตาของความคิดทั้งหมดที่คุณคิดขึ้นจากประสบการณ์ทั้งหมดของคุณในชุดรูปแบบสามมิติตั้งแต่เริ่มก่อตั้งร่างกาย มีการกล่าวกันว่าการเริ่มต้นนั้นอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่การเริ่มต้นที่แท้จริงของเรานั้นอยู่นอกเวลาและเป็นนิรันดร์ ดังนั้นจิตวิญญาณของเราจึงเป็นเพียงอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างขึ้นจากการสร้างของเราเองผ่านทางความคิด เช่นแนวการปฏิบัติใดๆ ว่าเราสามารถสำเร็จได้ต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้ ถือศีลเช่นนั้นเช่นนี้จึงสามารถสำเร็จเป็นอริยะขั้นนู้นขั้นนี้ เหล่านี้เป็นชุดรูปแบบจิตวิญญาณผ่านทางความคิด ซึ่งพระเจ้าจริงๆอยู่เหนือมิติที่สามขึ้นไป เราคือทุกสิ่ง เราเป็นเพียงหนึ่งเดียวบนโลกนี้ในความเป็นจริง ส่วนคนอื่นๆต่างหลงละเลงไปกับความไม่รู้ ดังนั้นเหตุใดความโกรธจึงครอบงำเราในตอนแรก เมื่อเราตระหนักว่าส่วนอื่นๆของเราติดอยู่ในภวังค์ ความเป็นเจ้าของ ความคิดคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาหลงลืม ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสากล หนึ่งที่นี้ถูกแบ่งออกเป็นหลายๆคน และแต่ละคนในรูปแบบอื่นของตัวตนที่สัมผัสกับประสบการณ์ตนเองที่ไม่เหมือนใคร ผ่านอัลกอริทึมที่ได้รับจากกอีกอนอกเหนือจากรหัสนั้นยังมีการร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวระหว่างทั้งหมด และความคุ้นเคยในความเป็นหนึ่งเดียวกัน การยอมรับจากความเหลื่อมล้ำสู่ความเท่าเทียม เราทุกคนติดกับดักและหลงไหลในการแสดงแสงสีนี้ด้วยการยึดติดกับภาพลวงตาทั้งหมด สิ่งที่แนบมาผูกเราไว้กับภาพลวงตา และทำให้เราติดกับดัก การเกิดใหม่เกิดขึ้นเนื่องจากสิ่งที่แนบมากับภาพลวงตาเท่านั้น แล้วเราเกิดมาและมาที่นี่ทำไม แล้วคุณมาฟังคลิปเสียงนี้ทำไม ทำไมเรามาที่นี่เพื่อขายให้กับภาพลวงตา และถูกขังอยู่ในนั้น คำตอบเดียวที่สามารถค้นพบในตัวเราได้ในขณะนี้คือ การหลอกลวงในภาพลวงตา มีม่านจำนวนมาก ทำให้ประสบการณ์นี้เป็นเรื่องยากมาก ที่จะคงความอ่อนน้อมถ่อมตน และตั้งคำถามต่อทุกสิ่ง ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม คิดว่าเราไม่ก้าวหน้าทางด้านฝ่ายวิญญาณ มีบางกลุ่มกำลังบอกคุณว่า ถ้าคุณไม่ปฏิบัติแนวนี้ คุณจะไม่บรรลุ ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้ คุณจะไม่พบแสงสว่าง อันที่จริง เราไม่ถูกปลูกฝังความเข้าใจทางด้านจิตวิญญาณ มีความจริงรออยู่เสมอ เมื่อความถี่ของเราเพิ่มขึ้น ความเย่อหยิ่งสามารถยุติความก้าวหน้าก่อนเวลาอันควรได้ที่นี่ ด้วยเหตุผลนี้จึงเป็นหนึ่งในบาปมหันต์เจ็ดประการที่ขัดขวางวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณให้ตายไป เราถูกแบ่งการรับรู้จากสิ่งนิรันดร์ที่ถูกปรุงแต่ง ให้สร้างรูปแบบความคิดเฉพาะบุคคล รูปแบบความคิดนี้สร้างขึ้นจากตัวมันเอง และคงอยู่ในรูปแบบสามมิติตลอดไป จนกว่าสิ่งที่แนบมาจะเสียหาย และข้อมูลทั้งหมดจะถูกเปิดเผยขึ้น แปลว่า จนกว่าจิตใต้สำนึกของคุณจะถูกเปิด แล้วคุณมีโอกาสได้พบเจอตัวรู้ หรือญาณบารมี และครูเรียกว่าเทวดาประจำตัวของคุณเท่านั้น คุณจึงจะเข้าใจคำว่าพระเจ้า ทุกวันนี้เราไม่เคยเข้าถึงจิตวิญญาณของเราเอง เราไม่เคยผ่านเข้าไปในกระบวนการจิตใต้สำนึกของเรา ไม่เคยรู้จักตัวรู้ เพราะการเข้าถึงแบบนั้นในบางกลุ่มและบางประเภท จะบอกว่าเราปฏิบัติผิดทาง แล้วยังไงถึงจะถูก สำหรับผู้รู้ทั้งหลายที่ปิดกั้นความจริงไม่เปิดเผยให้กับเรา ผู้ที่ปฏิบัติสูงจนอยู่บนยอดของพีระมิด ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เนื่องจากพวกเขาถูกควบคุมโดยความคิดอย่างถาวร โดยที่สติสัมปชัญญะไม่มีอยู่จริง ความจริงเป็นเพียงสิ่งที่เหลืออยู่ เกมตำหนิคือการต่อสู้ที่สูญเสีย ชนชั้นนำไปสู่ว่านรกกำลังจะเกิดอะไรขึ้น จากภายในสู่ภายนอกความคิดสร้างและรักษาแม่แบบของประสบการณ์ และประสบการณ์นี้เราจะฉายผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า จากภายในสู่ภายนอก ไม่ใช่จากภายนอก ในขณะที่เราถูกสอนให้เชื่อผ่านทางการปลูกฝัง แปลว่าการจะรู้จักพระเจ้า คุณต้องถูกรู้จักโลกภายในของคุณ ออกมาภายนอก แต่วันนี้เรากำลังเรียนหนังสือจากภายนอก และเอาหนังสือนั้นไปค้นสู่ภายใน แล้วเมื่อไหร่มันจะเจอ ความลับในตัวคุณคือการฝังที่เกิดขึ้นจากภายใน และการฉายมีแหล่งที่มาจากที่นั่น เมื่อเราตระหนักถึงสิ่งนี้ เราจะเริ่มย้อนกลับกระบวนการ และเริ่มฉายภาพที่เราโปรดปราน คิดในแง่ของนักสะกดจิตที่ฝังความคิดลงในจิตใจของผู้ถูกสะกดจิต เช่น ทำให้ผู้ถูกสะกดจิตรับรู้ถึงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงสำหรับคนอื่นๆในกลุ่มผู้ฟัง ผู้ถูกสะกดจิตกำลังแฮกการฉายภาพจากภายใน โลกภายนอกไม่มีผลกระทบต่อการรับรู้อย่างแน่นอน ความจริงที่แนะนำสำหรับเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด แต่สำหรับผู้ชมนั้นไม่ใช่เลย ใครเห็นความจริงบ้าง ไม่มีนะ คำตอบคือทั้งสองอย่าง เนื่องจากสิ่งที่เรารับรู้นั้นเป็นจริงสำหรับทั้งคู่ โดยความคิดที่ตรวจสอบความถูกต้องภายใน แต่ความขัดแย้งก็คือการไม่เห็นความจริง เนื่องจากทั้งหมดเป็นเพียงการเห็นแสงที่ถูกควบคุมจากความคิดที่เสกให้เกิดภาพลวงตา ความเป็นจริงนี้คือความขัดแย้งขั้นสูงสุด เมื่อถึงเวลาที่เราต้องพลิกสถานการณ์โดยสิ้นเชิง สิ่งที่เราเลือกที่จะสัมผัส จะไร้ขีดจำกัดอย่างแท้จริงในความเป็นจริงของแสงที่เสื่อมสลายได้ง่ายมากกว่านี้ สำหรับตอนนี้หลายคนคงเลือกที่จะเล่นเกมสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับภาพลวงตาจนกว่าจะถึงเวลา กลับคืนสู่ความว่างเปล่าชั่วนิรันดร์ที่สวงสวรรค์รออยู่ และเมื่อนั้นเกมของคุณจะจบนั่นก็คือนิพพาน แต่ตอนนี้เราอาจจะอยู่ในภาพลวงตาของการปฏิบัติตามแนวนู้นแนวนี้แบบนั้นแบบนี้ค้นหาไปจากนอกตัวเราและสักวันหนึ่งภาวนาว่า คุณอาจจะกลับสู่บ้านที่แท้จริง นั่นก็คือโลกภายในของคุณและทุกอย่างจะเปิดเผย เมื่อประตูบ้านของคุณถูกเปิดขึ้น ความรู้รูปแบบหนึ่งคือการรู้แต่เพียงทางทฤษฎี และอีกรูปแบบหนึ่งคือการรู้โดยผ่านการมีส่วนร่วมของภาคปฏิบัติ ในกรณีที่บุคคลมีประสบการณ์ทางด้านปฏิบัติ ย่อมเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าผู้ที่มีเพียงความรู้ทางทฤษฎีในบางสิ่งบางอย่าง และความรู้รูปแบบที่สามคือ บุคคลหนึ่งมีความรู้ทางทฤษฎี ควบคู่กับความรู้ในทางปฏิบัติ เมื่อมีการพิจารณาความรู้แขนงใดก็ตาม สองสิ่งสำคัญจะมีความหมายทันที สิ่งแรกคือความรู้ทางทฤษฎี ซึ่งเรามีรายละเอียดเกี่ยวกับความรู้แขนงนั้นโดยเฉพาะ และในท้ายที่สุดการลงมือกระทำและวิธีการในทางปฏิบัติ เกี่ยวกับความรู้แขนงนั้น จะได้รับการสาธิตให้ดู กล่าวอีกอย่างหนึ่งคือความรู้เป็นส่วนผสมของทฤษฎีและปฏิบัติ ศาสตร์ทางด้านจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกับความรู้แขนงอื่นทั้งหมด ที่หนีไม่พ้นข้อยกเว้นนี้เช่นกัน นั่นคือ ภายหลังจากเรียนรู้กฎเกณฑ์ หลักการและตำรับตำราในทางทฤษฎีแล้ว ผู้เรียนต้องได้รับการทดสอบ วิเคราะห์ และตรวจสอบในทางปฏิบัติ มีวิธีการเรียนรู้และได้รับความรู้อยู่สองวิธี วิธีการหนึ่งคือเรียนทฤษฎีก่อน จากนั้นจึงใช้ตำรับตำรา หลักการและทฤษฎีที่เรียนมาไปในทางปฏิบัติ อีกวิธีหนึ่งคือเริ่มเรียนโดยผ่านการทดลองปฏิบัติโดยตรง ทั้งนี้เพื่อสนองความสนใจใฝ่หาความรู้ความเข้าใจในศาสตร์ที่พูดถึงตัวตนด้านในของมนุษย์ ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากในโลกปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมทางจิตวิญญาณ ท่ามกลางความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ในทางจิตวิญญาณนิยม วิธีการที่จะทำให้ตัวเราเองได้รับและคุ้นเคยกับความรู้และโครงสร้างแห่งจักรวาล วิธีแรกที่เลือกปฏิบัติก็คือ ผู้นำทางจิตวิญญาณ ครูทางจิตวิญญาณ หรือนักปฏิบัติ สามารถทำให้สานุศิษย์กลายเป็นผู้ที่มีความรู้ทางการปฏิบัติ ด้วยอิทธิพลของการฝึกฝนทางจิตวิญญาณของตน แต่แบบแผนนี้มีข้อบกพร่อง ถ้าประสบการณ์ความพยายามเกิดล้มเหลว เดินไปผิดทาง หรือลักษณะเชิงสร้างสรรค์ของความรู้กลับให้ผลออกมาในเชิงทำลายแล้ว มนุษย์ก็จะพบตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ช่วยอะไรไม่ได้ และไม่อาจทำสิ่งผิดพลาดให้ถูกต้องได้ ในบางคนนอกจากมีความรู้ในทางปฏิบัติแล้ว การมีความรู้ทางทฤษฎี ไม่เพียงช่วยให้สั่งการควบคุมเหนือสถานการณ์ที่เป็นผลร้ายได้เท่านั้น แต่ยังช่วยเหลือและปรับปรุงการค้นพบและสร้างประดิษฐกรรมใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์ได้โดยเฉพาะ สาระสำคัญของการพิจารณาทั้งหมดนี้ก็คือ ความรู้นี้เท่านั้นที่เป็นจริงและเชื่อถือได้ ซึ่งจะค่อยๆมีการเรียนรู้ทีละขั้นตอน ศาสตร์ทางจิตวิญญาณที่แตกต่างกันทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติ ระหว่างที่หลักสูตรการเรียนรู้ผ่านการทดลองด้านการปฏิบัติ ครูหรือผู้ฝึกสอนจะแนะนำสานุศิษย์ให้กล่าวถ้อยคำรำลึกหรือแนะนำการฝึกโดยเฉพาะให้ นักเรียนหรือสานุศิษย์จะปฏิบัติตามวิธีการของครู เริ่มปฏิบัติการฝึกฝนที่ได้รับการแนะนำหรือสิ่งที่ครูบอกให้กล่าวอย่างเชื่อฟัง เมื่อความสามารถและศักยภาพในการเรียนรู้ของนักเรียนเพิ่มขึ้น เพื่อซึมซับความรู้ ครูจะทำให้เขาเห็นเป็นพยานสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยการฝึกฝน อิทธิฤทธิ์ทางจิตวิญญาณของตน นั่นคือครูทางจิตวิญญาณขั้นสูง ได้ชี้นำอิทธิพลทางจิตวิญญาณของตน เพื่อสามารถให้สานุศิษย์ เข้าถึงสภาวะผู้รู้ในตัวตน หรือเข้าถึงเทวทูต เริ่มการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณ หรือเริ่มเดินผ่านสวนสวรรค์ และถ้าสานุศิษย์ได้รับการพิจารณาว่ามีความก้าวหน้าเหมาะสมเพียงพอ เขาจะถูกทำให้เป็นผู้ตระหนักรู้ในคุณลักษณะของพระเจ้า อีกแบบแผนหนึ่ง กฎที่รองรับในฐานะรากฐานความรู้และสูตรสาขาที่ควบคุมจักรวาลนั้น ครูจะเป็นผู้สอน ความสามารถในการแสดงออกและควบคุมสูตรและกฎเหล่านี้จะเกิดขึ้นในตัวนักเรียน เนื่องด้วยความเข้าใจกฎและสูตรแห่งองค์ความรู้อันยอดเยี่ยมที่เพิ่มขึ้น การปกครองจักรวาลมีวิธีแตกต่างกัน วิธีหนึ่งตนเองเป็นศูนย์กลาง นั่นคืออธิบายหรือทำความเข้าใจความดีหรือความเลว ด้วยการอ้างอิงตัวบุคคลผู้นั้น อีกวิธีหนึ่งคือ เมื่อตัวตนถูกละทิ้ง และไม่ได้รับการอ้างถึงอีกเลย สิ่งต่างๆได้รับความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในขอบข่ายกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ซึ่งถูกเรียกขานว่าชะตากรรม เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ เมื่อเราไม่ได้ดำเนินตามแบบแผนการฝึกฝน ในสิ่งที่ได้รับการอธิบาย ไม่ว่าจะจากครูผู้ชี้แนะที่มีประสบการณ์ หรือจากการปฏิบัติตามแนวคำสอน และหากเราไม่เลือกแนวทางใดๆ ในการเข้าถึงคำว่าพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ทุกอย่างจะถูกกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นไปตามชะตากรรม ไม่ว่าเราจะมีพระเจ้า หรือถูกเชื่อว่ามีพระเจ้า ก็ขอให้ทุกท่านตระหนักรู้ โดยมีสติสัมปชัญญะตื่นรู้ และเราจะเข้าใจว่า ความเป็นจริงที่เราทุกข์ หรือหาคำตอบไม่ได้กับดวงชีวิตของเรา ดวงวิญญาณของเรา เราถูกเชื่อว่าให้มีพระเจ้า หรือเราเข้าถึงพระเจ้าในตัวเราได้จริงๆกันแน่ ถ้าเราถึงพระเจ้าในตัวเราได้จริงๆ ก็คงไม่มีใครเห็นต่าง ทุกคนก็จะน่าจะมีความคิดชุดเดียวกัน ความเข้าใจที่โอบอ้อมอารีซึ่งกันและกัน เป็นเพราะเราเข้าไม่ถึงพระเจ้านั่นเอง ในมิติที่สูงขึ้นเกินกว่ามิติที่สาม เราจึงเชื่อว่าพระเจ้าในมิติที่สาม ก็คือพระเจ้าบ้านใครบ้านมัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ค่ะ ครูจะผลิตคลิปดีทุกท่านมีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และก็การกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ คลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ใส่หมายเลข ห้าห้า เป็นกำลังใจให้กับห้องเรียนกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ